ทุกคนนี่ไอติมไปซื้อมาเมื่อกี้บลูเบอร์รี่นะ น่ากินมาก แล้วก็สตรอเบอรี่ค่ะ แอบชิมไปแล้วนะ อร่อยมากเลย นี่ มีขนมปังด้วย เป็นไอติมทอด ถ้วยละ39 บาท แถมท็อปปิ้งหนึ่งอย่างค่ะ อันนี้เป็นปีโป้ อันนี้เป็นเยลลี่แดง อร่อยบลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่ก็อร่อยค่ะ อาหารก็อร่อยกินหมดแล้ว นี่ถ้วยบลูเบอร์รี่ก็อร่อยนะคะ แต่ว่าชอบสตรอเบอรี่มากกว่าดูขนมปัง ราดนมฉ่ำๆเลยทุกคน กินของคาวแล้วก็มีของหวาน นี่ที่ตลาดหัวมุม ลาดพร้าว 71แวะมาทานกันได้นะทุกคน นี่ แวะมาทานกันได้นะคะ อาหารอร่อยมาก กินหมดเกลี้ยงแล้วค่ะทุกคน ไม่เหลือเลยค่ะ คืออร่อยจริงๆ แล้วก็มีซื้อผัดไทยกลับบ้านด้วย หนึ่งลูก มีน้ำขาย ดูอาหารดีหมด หมดทุกสิ่งทุกอย่างอาหาร ดูอร่อยจริง อร่อยจังค่ะ แล้วก็ไปได้ขนมมาอีก ขนมไม่พอนะทุกคน เมื่อกี้สั่งสาคูมากิน กินไปแล้วเหลือแค่นี้ อร่อยอะทุกคน อันนี้ถ้วยละ50 บาทนะ ได้ประมาณ8 ลูก มีร้านอยู่ตรงนี้เองค่ะ อร่อยค่ะ ทานกันได้ โอเค 3 นาทียังคะ บ๊ายบายทุกคน มากินกันได้นะคะ โอเคค่ะ มาทานกันนะคะ บ๊ายบาย